วันนี้มาสีสันสดใส้เลย
วันนี วันเด็กค่ะเด็กเอ๋ยเด็กดีนะคะ
วันเด็กแห่งชาตินะฮะ
เราสองคนก็อยากจะสดใสแล้วก็กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เทศกาลวันเด็กเนาะวันนี้ค่ะ การจัดงานวันเด็กแห่งชาติในยุคโควิด สิบเก้าแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคุณพิพัฒน์คะจัดอย่างไรให้ปลอดภัยจากโควิด
ครับ
สิบเก้า ค่ะ วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามบรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
จังหวัดพิษณุโลกปีนี้ได้มีการปรับรูปแบบการจัดงานวันเด็กแห่งชาติให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เด็กๆนั้นมีความสุขในวันเด็กแห่งชาติและปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า โดยปีนี้ได้มีการจัดให้มีการแจกของขวัญตามโรงเรียนชุมชน แทนการรวมกลุ่มกัน งดการแจกอาหารและการแสดงโชว์ต่างๆ ซึ่งทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิษณุโลกนั้นได้มีมติเห็นชอบ ให้ปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้งดจัดกิจกรรมการรวมกลุ่มคน โดยให้ปรับรูปแบบการจัดงานการมอบสิ่งของของขวัญผ่านทางโรงเรียนหรือชุมชน เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับเด็กในพื้นที่สำหรับกิจกรรมอื่นๆ เช่นการแจกอาหาร การจัดการแข่งขัน หรือการจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ ให้งดการจัดกิจกรรม เพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อ ในช่วงระยะเวลาเฝ้าระวังหลังเทศกาลปีใหม่ สิบสี่ วัน ในส่วนของกองทัพภาคที่ สาม ได้มีการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หน่วยกองบัญชาการกองทัพภาคที่ สาม โดยได้มีการถ่ายทอดสดบรรยากาศการจัดกิจกรรมผ่านทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ กองกำลังพลกองทัพภาคที่ สาม ขณะที่กองบิน สี่สิบหก พิษณุโลกได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กองทัพอากาศออนไลน์ โดยไลฟ์สดผ่านทาง เฟซบุ๊ก กองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force โดยมีการให้โอวาทจากผู้บัญชาการทหารอากาศ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ แล้วก็ยังมีกิจกรรมเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติ เรียนรู้ภารกิจของโรงเรียนการบินและกองบินผ่านวีดิทัศน์ รับทราบแนวทางการรับบุคคลเข้ารับราชการในกองทัพอากาศ การเข้าเป็นนักเรียนทหารของกองทัพอากาศ และกิจกรรมมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับบ้านเด็กด้อยโอกาสอีกด้วย ทางด้านของภาคเอกชนก็ไม่น้อยหน้า กลุ่มผู้ผลิตผลิตภัณฑ์มาดามฟิน ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมส่งความสุขให้กับน้อง เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ โดยใช้รถสามล้อตกแต่งด้วยลูกโป่งและของเล่นขับไปตามถนนต่างๆ แล้วก็ชุมชน เพื่อนำของเล่นแล้วก็ขนมไปแจกจ่ายให้กับน้องๆหนูๆ เนื่องจากในปีนี้ได้มีการงดเว้นในเรื่องของการจัดงานเทศกาลวันเด็ก ทางมาดามฟินก็เลยจัดให้เด็กๆนั้นได้รับความสุขกันอย่างทั่วถึง นำขนมไปส่งมอบให้กับน้องๆถึงหน้าประตูบ้าน วันเด็กปีนี้เด็กๆอย่าลืมนะคะ รู้คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม แล้วต้องป้องกันตนให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า กันด้วยค่ะ